ได้อ่ะ
เออ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่อุปเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง มื้อนี้ลูกหลานนำมะพร้าวมาถวายปู่ร้อยห้าสิบมาให้ปู่ทั้งอาหารการกินทั้งไข่มดแดงทั้งปัจจุปัจจัยร่วมบุญนิมนต์ปู่ตามารับเด้อปู่เด้อเงินจังร้อยทั้งปู่ได้ก็ได้ขอหนทางป่าไกลเกียรติสาธุ
อ๋อเสียงสมบัติมาห้องให้ นั่นน่ะใช่ว่าใช่ว่าอยู่อ่ะใช่ว่าดิว้ายมันดีใจใครลูกหลาน แกบักพร้าวมาให้พอตังว่าโรดน มาคักมาแน่ครับ
ให้กินหลายๆ
อ๋อมาคักมาแน่มาคักมาแน่ เมื่อว่าลูกหลานพอวางนะก็ได้ถึงเมื่อนะลูกเนาะ ใจบุญพื้นท่านโดยบาทเราไม่มีแล้วลูกเราลูกหลานได้คือได้ถางคุกนำบอกอทารา ทางอันนี้สงหายจากของนั่นแหละเออแบ่งกินแบ่งท่านแบ่งรับแบ่งจ่ายแล้วลูกเราอันนี้ไม่มอนว่าท่านว่าอืมอ่ะว่าจังไหนลูก อันนี้ร่วมถวายไว้ว่าลูก
ร่วมถวาย
ปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าทองมาเป็นทักษิพยาน มือนี่ลูกร้านได้มีบุญมาห่วงถังห่วงแต่งให้ลูกให้ร้านทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวยให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลเข้ามาทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อให้ห่างไม่ดีได้อืมเอาเจริญเจริญลูกเจริญแล้วลูกเด้อ ว่า เป่าไปเป่ามามือหอบเลยกับมือหนัง มาทางเปิดค่ะอืมเนาะ มือนี่ลูกร้าน มีใจใช้พระท่าอะไรมาหาปูตาว่าฉันว่ามาว่าได้แบบพอคือหอด
คิดฮอดแหละ
เอ้ยได้เห็นตาจ่ออีพอเอ้ยเบิ่งหลายตึงแบดมือว่าฉันกูรักคนนั้น
<laughs>
ได้มาเห็นตัวกิ่งความรอของปูตา
โอ้ย
เนาะ เคยไปหาพอดูนะเองนั่งหลักเคยไปดูประมาณ
จ้า ไปจ้าไปไปทุกปีก็กลับมา
ไปไปไปดอนปูตาไปทุกที
เออไปดอนพออย่างนี้หก
จ้า
มันไม่ผู้ใดดูได้หายพอละอืม
ทุกปีจ้ะ
มาเที่ยวใดก็ไปเมื่อกี้ก็มาแวะอยู่
โอ้ ยมันไม่ผู้ใดเคยจับอืม
ได้แล่นมาพี่แล้ว
อืมอยากมากราบคารวะมาหาพอนะลูกเนาะมาถึงสถานที่อ่านดูใช้กระดิ่งเมื่อนั้นนะลูกอืมอยู่ในมกในใจลูกร้านทุกผู้ทุกคนนะลูกเนาะ
จ้า
ดีเมื่อนั้นละได้มาหาพออืม ถือว่าเป็นบุญที่ได้ห่วมถังนะลูกเนาะเออพอไปใช้ได้เมื่อนั้นละอืม มือนี่ลูกร้านไปรวมแรงรวมใจกันแล้วพอแล้วคุณนำบอกอสาราทางอันนี้ทง ทางชวนบุญเออ เพื่อพบพุ่มไพ่หนาเนาะลูกเนาะเออพอผ้าค่ะ ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวมีวันท้าวเวสสุวรรณแล้วลูกเด้อ
จ้า
พร้อมกับประตูโค้งอีนั่งรากะเฮ็ดเปิดเงินตรงกับรับพึกไปถวาย ค่ะ พระดานาคูหนึ่งอืมทางเข่าเห็นปะอืม ทางเข่าประตูโค้งนั่น
ดู
จ้าปู่
น่ารักทางพระดานาคูหนึ่งแล้วลูกเด้อพร้อมทั้งประตูโค้งกำลังถือได้แล้วนะ บาดนี้ก็ถือร่วงใช้ท้าวเวสสุวรรณกันตัว
จ้า
อืม ท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าโผล่พระท้าวหกให้ลูกร้างไว้อยู่ทุ่งตึงดึงอืม ให้ดูดีมีทุกทุกผู้ทุกคนให้รำรำด้วยด้วย
ครับ
ท้องอยากเฮ็ดน้ำพอแล้วลูกเด้อท้องอยากเฮ็ดอยากถัง เป็นกุศลอยู่ได้พอว่าค่ะ รถแกบักพามาหนักหนักว่าค่ะ
<laughs> รถรถจะวิ่งมาออก
เต็มอาญาเลยว่าค่ะอาหารการกินไข่มดแดงแม่หมักพอได้
โอ้ย เออมีอันมีน้ำอันนั้นน้ำปานะน้ำอย่างน้ำสุวรรณะ
เออน้ำปานาว้ายพักแน่ทวน
น้ำสุวรรณะสุวรรณะ
ปลาชื่อเท่าปลาชื่อเท่า
น้ำสุโธ
ก็คนน่ะ
โอ้น่ะ
จักปลาหยังนะอืม
เออหาหาซื้อเสียงศูนย์บ่มียากหายาก
อ้ามาคักมาไงมาลูกอะไรดีเมื่อมาแบบอ๋อได้จักโบก
จ้าบ่เป็นหยังดอกแม่ขอตัว
คักนี่ ได้จักโบกก่อยไข่มดแดงเออช่อยบักม่วงใช้จักนอนเนาะ
เออ โอ้ย
จ้า
อีนั่งราเชื่อใครกินแช่ได้ ชดบานโอ้เข่าท่ากันนะ
เออ
ได้กินก่อยไข่มดแดง ได้กินทุกเมื่อใหม่
อืม
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออบุญร้ายท้ายนะ ลูกร้าน ได้มาเฮ็ดให้ดูให้กินอืม เป็นบุญบารมีระดับ คือพ่อผ้าเทศผ้าฉางแล้วลูกเออ
ครับ
ให้แม่คู่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านได้เฮ็ดได้ทาง ขั้นจังทันว่ามีตัวแทนพอ กะเฮ็ดกะทางไปว่าได้เนาะลูกเนาะ
ครับสาธุ
เออน่า เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ครับ
สะสมบุญไปเรื่อยๆคนละหาละถือไปว่าเป็นงั้นอืมพอบ่ได้ว่าการทำบุญอย่าบีบบังคับกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้เกิดจากจิตให้เกิดจากใจถึงจะเป็นกุศลอืมเฮาเฮ็ดเฮานั่นน่ะได้ลูก ผู้อื่นบ่ได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ รู้จักไหมอืมน่า ถึงมีผลไปไม่ผลเด้อบัตรชื่ออะไรอืมเฮากลับไปบ้านเงินก่อนเลย คือการไปชื่อปุ๋ยนั่นน่ะคุณ
จ้า
โอ้ครับ
จักบ่
จ้า
ครับ
เออไปชื่อปุ๋ยมาใช้เข่าแม่นบ่
จ้าปู่
ครับ
เขาก็ต้องว่างเงินก่อนฉันตัวอืม เอาปุ๋ยมาหว่านหว่านไทยเขาเออ ก็เป็นหมากเป็นผลเห็นว่าเฮาก็ได้เก็บเกี่ยวถึงถึงเวลาเฮาก็ได้มามาบอกอืมน่ารักเพราะฉะนั้น
จ้า
บ่แม่นว่าท่านมือนี่คือได้มือแรกหรอกดิอืมค่อยเป็นค่อยไปกันตัว ถ้าท้องปูนไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
ผู้มีหน่อยกับท่านต่างหน่อยบ่เป็นหยังบ่ได้ว่าหยังอืม ดีเราได้มาหาพอปักหำหน่อยเป็นหยังคือเสียงมือมืองางง
<laughs>
เข้าอีหยังกะรอก
บ่ค่อยได้บ่เว้าบ่เป็น
ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
ทศพร
น้องตูมตาม
<laughs> ตูมตามบ่
ว่า
ทศพรครับ
ชื่อตูมตามเหรอ
ทศพร
รู้จักพ่อไหมลูก
รู้จักไหม
ยิ้ม
รู้จักปู่ตาไหม
เออปู่ตาน่ะ
รู้จัก
สาธุสิลูก
สาธุ
สาธุขอให้ออกห้าถุง
โอ้
ออมสินเด้งดีๆ
สาธุ
มาคักมากเลย
นั่งดีๆ นี่ นี่ก็ได้ตกใจ
ว่าจังหันเราว่า
หนี
ตกใจ
ตกใจตัวเองตกใจนี่ไหน
เออตื่นมาค่ะ
เนี่ย
ตื่นอีพอว่าค่ะ
สินเอา นั่งดี
บางหันเสียงดังดังบางบ่กล้าเว้าเลย
ตกใจไหม
ไม่ว่ามันไม่อัดปาก
อัดปากแล้ว
ไม่ ทำรับขั้นคือแกบักผ่ามาให้พอเนาะ มีรางวัลนะ
จ้าปู
มีรางวัลนะ อืม บักพร้าวจักหน่วยกว่าลูก
ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมพ่อถูกต้องแล้วลูก เป็นงั้นคือหมูจัก คือหมูจักว่าพ่อถึงกินร้อยห้าสิบ คักแน่เนาะ
ว่าจะเอามาร้อยแต่กลัวมันน้อยไปก็เลยว่าซื้อมาอีกเพิ่มอีกห้าสิบ
ร้อยห้าสิบลูกนะลูกนะ
จ้าปู
ครับ
บักพร้าวร้อยห้าสิบหน่วยน่ารัก อืมอืม ยอดเงิน ดูที่
หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท
ยอดเงิน อันวัดโพเททอง
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ห้าศูนย์
อันนี้ อืม
อ๋อ
จ้าปู
อ๋อที่ว่าเมื่อ
อืม
จ้า
กี้
อันนี้รวมถวายเท่าไหร่ครับลูก
อืม
หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท
ออมสินเลยบอก
อืม
อืมเอา ลูกร้านก็สิได้โชคได้ราบได้โชคในหมาน้ำบักเผานั่นแหละ
สาธุ
ขาดแรง สมแกมาใหายพอหนักเนาะลูกเนาะ
ไม่
รถเอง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 กูได้มารถข้าง
จนลง จนลงทางก็ต้องหาทางมาให้ได้แล้ว
แสดงว่ารถขั้นนี้คือได้บุญหลายดูดิ
ค่ะ
สาธุ
เนาะเป็นแต่ให้ร่างบ้านดูได้
ครับ
จ้าปูต้องให้
เองเองเพลงเองเพลงมากเออรถเออหอดบ่เนาะหอดบ่เนาะ
หอดมานะ
พอว่าหอดบ่เนาะบักข้าวพอหอดบ่เนาะพอว่า
ถ้า จี พี เอส หมดตัวกลับมา
เออเบิ่งไปเบิ่งมาละหอดเออเลย
หอดอยู่หอดอยู่
รถบ่ขี่ตัวดอก แต่ว่าอีหยังบ่มันพาตัวลงทงน่ะนะ
สี
จี พี เอสนั่นแหละ
เออไปทั่วถึงทั่วแหล่งนี่พอเอออยู่ไก่ก็ไม่เกินเป็นไก่
อ๋อ
เนาะ
ครับ
ว่าไปงั้นพอให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไป
<laughs>
เมื่อบ้านเมื่อทองเดี๋ยวพอสิให้ค่าน้ำมูกน้ำมันจักร้อยห้าสิบแล้วลูกเรา
สา
เออเอาข้างนี้กับพ่อ
ธุ อ๋อ
ถามว่าร้อยห้าสิบไปกลับได้บ่บ่ได้ขาเดียวโต๊ะข้าว
ครับเดี๋ยว ครับ
ขาเดียวนะอืม
ครับ
ถือว่าเอาว่าผ้ามาชงทองนะลูกเนาะอืม
ครับครับครับให้พ่อให้พ่อได้กิน
นั่นล่ะให้ได้แล้วลูกเรา
ครับ
ให้ไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่ว้าเติมน้ำมันร้อยห้าสิบขาเดียว
ครับผม ครับ
ไม่ต้องกลับมานะคุณนะ
ครับผม
พวกเราวันที่สิบหกเลยวันที่สิบหกกันมาใหม่
โอสาธุครับ
เนาะ สำหรับงวดนี้ขาเดียวจบร้อยห้าสิบขาเดียวจบแล้วลูกเรา
อืม สาธุครับ
ตั้งมันได้ขาดได้แน่ที่พ่อขนาดว่าค่ะ
อืม
บักข้าวบานนี่ละบาทที่เขานั่นล่ะ
อืม
อีนั่งก็คอยว่าแต่บักข้าวแพงพอบามันบ่แพง
ค่ะ
บักข้าวมันขืนว่าแต่
ขึ้นราคาอยู่
ว่าขืนมันสิได้ลงมากถูกไหมวะบักข้าวมันก็ขืนแต่ตัวมันจังได้เป็นหน่วยมันบ่
จ้า
มันบ่แพงจักมือเห็นบ่พอว่าเห็นบ่บักหลากับแกมาให้พอเลยดิเนาะ
สาธุครับ
เห็นบ่ว่าหลังได้กินเต็มโลกเต็มถังถูกได้ว่ามันธรรมดาได้กินนักหนักเนาะ
จ้า
ครับ
อีนางรักเนาะเห็นไหมลูกหลานพอมิแต่คนใจบุญสุนทานนะลูกเนาะ
ครับ
ได้เฮือนได้ถังเออได้คุดดำเออได้ก่อท้าราได้ทางประตูโค้งได้ทางหอรับข้างได้ทางพระยานาคอนันตนาคราชถึงโกธนาคราชทุกหมู่เราพร้อมทั้งพระสังกัจจายหอแขนกันไปแล้วลูกเด้อให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนมีโชคมีราบมีโชคมีหวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะให้ร่ำร่ำเรื่อยด้วยตอนถึงเนี่ยกับแกเนี่ยนั่งเลิกแก
สาธุ <laughs>
หนูจักว่าแกเอาลูกเด้อลูกเด้อแกเนี่ยบานนั่งอืมท้องหาทางยากหลายพอว่าท่านอืมเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังเลี้ยวหน้ามันแมนว่าแบบนี้ว่าทานข่าวว่ามันคือไปยากแท้ว่าท่าน
โอ้ย อืม
มือเน่าตัวตัวลงทงลงทาขาคืออีนั่งกองกอยแบบเขามาได้ปลาใหญ่
ไปแห่งแรกเข้ามาเข้ามาครั้งแรกหลงทางเข้าไปถามว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ออกมาไหม
เออแล้วก็เข้าไปไหมวะ
ออกมาไหมออกมาไหมอีก
เข้าไปไหมกับว่าแม่ออกมาไหมอีกว่ะ
โอ้ออกมาอีกโอ้ยกว่าสีหอดโอ้ยหลาย
จังมันหนักเนาะบานอีพอว่าสั่น
จอดแล้วจอดอีก
หามาหาเห็นง่ายหลายว่าสั่น
พอมาเห็นแล้วโอ้โหใกล้ๆแค่นี้เอง
ว่ามันสิกวนสิไก่ว่าหนักรับตามากก็ได้ว่าสั่นว่า
แม่แล้ว โอ้ย
เนาะ
จ้า
ปู
ค่ะ
ปู่
ว่าคักว่าแน่ว่าอีพ่อ
ปู โอ้ยกันวันหน้ามันยากแล้วมาที่จวดเลย
งวดหน้าบ่ยากแล้วงวดหน้า
ถามว่างวดหน้าได้มาหาพอเป็นยังถือว่าได้มาได้มาแท้นะได้มาแท้แล้วลูก
มามา
แก่ต้นเงินมานำบ่ปู่
เด้อ
เออ
ได้แก้ต้นกับรับพึ่งไงคุณแล้วทอดต้นบักขามคุณลืมว่า
โอ้
โอ้ย
ว่ามันธรรมดาเลยงวดนี้แก้บักพร้าวมันบ่
ครับ
จ้า
แก้บักพร้าวมาสวนงวดหน้าได้แก้ต้นบักขามไงมา
มันทำไง
ว่ามันธรรมดางวดนี้เอาหน่วยมาก่อนงวดหน้าเอาต้นมา คักแน่เนาะ
มี
ไม่หันหน่วยมันบ่ลูก
มีมีมี
ไม่หน่วยมันอยู่นะ
เอ้ยจะไปกับ
ก็ดีคักดีแน่ว่าเอาอีนั่นก็กอยว่าจังไหน
อันนี้คือกันเลขท้ายสามตัวจ้ะปู่คนละครึ่ง
เออ อันนี้คือท่ายว่ะ
จ้าแปดเจ็ดศูนย์จ้ะปู่
คือก็ด่างมันนะ
จ้า
คือดาวนะ
ก็ด่างมันร่างมันเลขท้ายถามตัวจังท่านตัว
จ้า
พ่อกระสิบอกตัวเดียวได้สิเลยมันไม่หลายรางวัลเลยลูกมันไม่หลายรางวัล
จ้า
เออพอฉีกไปเครื่องกันว่าค่ะเขารับเครื่องว่าค่ะ
อ่ะ
เอฟซีเกาหลีปู่
เออ
โอ้ญี่ปุ่น
ด้วยใจเป็นกุศลเราหามันถือแล้วเบาอย่างนี้นั่งกองกอโอ้
ญี่ปุ่นจ้ะปู่
ครับคนคนเร่ เออว่าบอกพ่อกับหงจักเครื่องเก่า
หลายคน จ้า
เออด้วยใจเป็นกุศลได้รับปากรับคำพอนะลูกเนาะได้เฮ็ดได้ทางถือว่าบุญหลายนะลูกเนาะเอาเอาแต่เริ่มแต่เริ่มแล้วลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาถามว่าว่าถือว่าคือคืออีกว่าพอ
จ้า
คือ เป็นยังจังถือว่าคือคือตัวมันออกมันไม่ได้ เนาะ
แม่นจ้ะปู่
ได้อีหลีว่ามันพอตังคุยโมโอ้อวด
จ้า จ้า
งวดนี้ปั่นก็พอคนละคนงวดหนักคนละคือคือเก่า สัญญาแล้วนะคือกูดิ
อืม
คักแน่
อันนี้ถ้าใช่ถวายน้ำจ้ะปู่
เออได้ค่ะค่ายถวายนางอีกแล้วป้าที่เขาป้าที่ท้ายบ่ได้กระตามเพชรคือเก่า
จ้า
นักเล่นพ่อว่าทางว่า
แม่แม่
จ้า
เอาให้แต่เริ่มแต่เริ่มแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานคือเฮ็ดอยู่ให้แต่เริ่มก้าวหน้าให้เงินรังเขามาไหลเข้ามาแล้วลูกเด้อเออหูจักแล้วบอกว่าว่าถือขนาดแต่ว่าอยากเฮ็ดว่ากัน งวดนี้ถามอีหลีพอถามออกจากใจผมนะครับ พ่อจะให้หรือไม่ให้ครับ พ่อให้อยู่แล้วว่าลูกจะซื้อไหม จะเอาไหมหลังค่าน้ำนะ
อืม
เอาน้ำมาถวายพอแล้วเริ่มงวดมาจัก ร้อยห้าสิบขวด เด้อ แบบนี้บ่ถ่ายท้าย
จ้า
ถวายน้ำร้อยห้าสิบเด้อ ว่ามันเอี่ยมที่หกได้ ว่ามันเอี่ยมที่หกได้
<laughs>
เข้าใจ
จ้าเดี๋ยวไปบอกให้จ้าปู
เออ เอาเอ็มสิบหกมาถวายอีพอได้บ่ว่า ได้คือกันเข้าใจมุนะ เอ็มสิบหกก็ได้เหมือนกันน้ำร้อยห้าสิบก็ได้เนาะ ให้ค่าค่ายคือคือแบบว่าเอ็มร้อยสิบหก
จ้า เอ็มร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก
เอ็มร้อยสิบหก มีฮอตเอ็มร้อยสิบหก
<laughs>
มาคือเป็นแต่พอเอ็มร้อยสิบหกอันนึง
เอ็มร้อยห้าสิบ ย่อมกันเลยบ่ปู
อันนึงเอ็มร้อยสิบหกอันนึงเอ็มร้อยห้าสิบ คักแน่เนาะ เออมันก็ร่องเอ็มคือกันนะ
จ้าแม่นแต่ปู
นางแบบเป็นว่าโชคไผ่โชคมั่งบุญไผ่บุญมั่งแล้วลูกเด้อเออคอยกินคอยท่านคอยทางไป
เออ
เมื่อไปบ้าน
มาแล้วครับ
เมื่อแล้วพออยากได้แต่เลขมันหรอว่าทาง
อืม
บ้องไปหนึ่งไปยึดตัวไหนก็มาจังถือถือว่าทางว่า มานำกันร้ายผู้ร้ายคนอ่ะขอบุญบารมีปูที่พระขาว โผดผายลูกหลานเด้อได้มาห่วมเฮ็ดห่วมทางเอาเอ็มที่หกไปข้างไป
เอ็มสิบหก
สาธุจ้าปู
ให้มาแล้วมาทัวทาง
สาธุ
จ้า
เนาะ
คอยสิได้มาอีกปู
ข้าจังทางถือว่าอะไรมาหาพอเจอเอ็มสิบหกหรอ
มา
ทำว่า บ่แม่นจุดสามแปดบ่เอ็มสิบหกเอ็มสิบหกกันยังว่า
เออ
เนาะ
เอา
เอาเอาเอ็มสิบหกก็ได้นะลูกเนาะ
เอ็มสิบหก
ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยได้เลย
พกไปไหนปลอดภัยใครเจอเอ็มสิบหกลบเป็นราวนี่ว่ามันธรรมดานะ
เรา
เอาเอ็มสิบหกพ่ออยู่พ่อกินนะลูกเนาะ
จ้า
อืมเอาเอาให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ ขอบุญบารมีปู่ที่พระค้าปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทานคอยปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้ด้วยคุ้มกินเดินเดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคนค่ะ
สาธุ ครับ สาธุ
ค่ะ ชัดเจนบ่เนาะค่ะ แนวทางปู่ค่ะสำหรับกลับมาจากวัดค่ะ ค่ะ มันแดดมันย้อนเนาะค่ะ ชัด อ่ะ ชัดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากกลับมาจากวัดปู่เททองค่ะ หลังจากที่แม่ครูได้พาลูกศิษย์ลูกหาไปรำถวายค่ะ ปู่ก็ได้เขียนใส่ธูปให้ เลขธูปก็ เก้าสองสี่เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของสายบุญที่แนะนำบักพร้าวเนาะค่ะ มาจาก อำเภอคำตากล้าค่ะ ได้มาหาปู่ตาค่ะ ได้แก่บักพร้าวมาให้ปู่ทะเบียนรถค่ะ หนึ่งสองสี่สามค่ะ ปู่ก็ยังนั่นเนาะพญานาคเจ็ด ปู่ให้เฮ็ด คู่หนึ่งค่ะ คู่หนึ่งกับสององค์ค่ะ แต่ว่าห้าสิบขอให้ออกค่ะ บักพร้าวร้อยห้าสิบค่ะ ปู่ก็ได้บอกคุณสาดทรายที่เพิ่นเอาน้ำมาถวายค่ะ ให้เอาน้ำมาถวายร้อยห้าสิบค่ะ ปู่ก็ยังให้ปริศนาอีกค่ะ M เอ็ม สิบหกค่ะก็พิจเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ ปู่ให้ค่าน้ำมันค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ใช้ถึงวันที่สิบหกค่ะ จั่งมาใหม่เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ เอาชัดเจนแล้วค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดค่ะ ก็จั่งไปหยิบไปจับ สำหรับแนวทางปู่ตาวันที่หกค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางช่องแตงโมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะ สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ